การลงโทษของชาวคริสเตียนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสแล้วก็ไร้มนุษยธรรมค่อนข้างมากนะครับเริ่มจากสังฆราชที่มีชื่อว่าเมเตโลโปลิสก่อนครับผมสังฆราชเมเตโลโปลิสเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นสังฆราชใช่ไหมครับก็คือเป็นผู้นำของบาทหลวงแล้วก็ผู้นำทางศาสนาของคริสตังในตอนนั้นเลย
ครับ
สังฆราชเนี่ยเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นตัวกลางแล้วกันครับที่คอยเจรจาระหว่างนายพลเดฟราสแล้วก็พระเพทราชาครับ
อืม
ซึ่งเมื่อเดฟราสจากไปนะครับผมสังฆราชเนี่ยก็โดนลงโทษอย่างหนักเลยครับด้วยการจับเขาเนี่ยผูกกับเรือลากไปตามโคลนตมในแม่น้ำครับผมไม่พอนะครับยังปล่อยทิ้งไว้ให้ตากแดดนะครับรวมถึงชาวบ้านในละแวกนั้นเนี่ยก็ปาหินแล้วก็ปาดินใส่เขาแบบไม่หยุดเลยครับผมส่วนชะตากรรมของนายทหารชาวฝรั่งเศสที่ยังเหลืออยู่ในสยามเนี่ยเรียกว่าแย่ไม่ต่างกับสังฆราชเลยครับพวกเขาเนี่ยโดนหั่นเป็นชิ้นๆครับผมแล้วก็จับโยนทิ้งกลางแม่น้ำครับผม